ทุกคนวันนี้เรามาดู วันนี้เรามาดู
แมม
<laughs> อาร์เดนเดส
ทีมแมม
วันนี้เราคว้าอาวุธไปได้
แมม วันนี้เราจะมาดูแมม
แล้วก็ไปกันด้วยนะครับแหม่มอีเดต
ฮะ
แหม่ม
เด
โห
ต้องเติมไม้
อ๋อง่วงนอน
เนี่ย
ตายเลย now ใช่เลยรีบไป จะรู้ว่าต้องมีศัตรูอยู่ตรงนั้น
ฮ่าฮ่าฮ่า
แม่มดี
ฮ่าฮ่าฮ่า
เกลในไอซี
ไล เด
โอ้ยมันอยู่ตรงนู้น
แมม ยกตีน้ำตาแมม โจมตี
อืม
แมม ทีมแมม โจมตี
รีบไปแล้วไอ้ทหารชั่ว
แมม
ไปแล้ว
แกงแมมโจมตี แมมแมม
ให้ตาย จะปกป้องทหารไงเล่า
ข้าแกงแมมเราไม่ทำ
ให้ตายไปลงนรกเลย
แมมแกงแมมโจมตี
ไปลงนรกซะ
ไม่ลง ถ้าแมม
ไอ้วงแม่ม ไม่ตาย ตรงไหนต้องเพิ่มระเบิด Nice no
ไปล่าอสูรยาหรือเปล่า ซื้อป้ายล่า
เร็ว
แกเอาป้ายล่าอสูรวิญญาณสาย
แมม
แม่มกองทัพแม่งมาแล้วโจมต
ว่องไวพลังปัญญา อย่างละเจ็ดชุด
ี
ลุยแมมแมม
เลยนะ โอ้โห
โจมตี
แมม
ซื้อเยอะเลย
แมม แมม แมมแมม
อยากได้ป้ายประเภทไหนดีล่ะ อสรพิษสี่ร้อยปีเหรอ หนึ่งในอสูรยานที่มีพิษร้ายแรงมาก
ร้อยปี ไอ้ไอ้ไอ้ยา
แมงมุมหน้าคนพันปีเหรอเป็นนักฆ่าที่โหดเหี้ยมสุดๆเจ้าแผ่นดินสองพันปีอสูรยานสายไฟเกรดพรีเมียมดีหมดเลยอะ
หนึ่งพันปี หรือว่าสองพันปีไอ้ไอ้ไอ้ยา ลูกปาก
แมมโจมต
ไอ้พวกแกงแมมี แกต้องตาย
เงี้ยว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 
เออ ไอ้หลานหน้าโง่
สู้แมมฉันไม่ได้
ไอ้หน้าโง่ แกรอดมาได้ไง
รวมพลังแมมไง ฉันยังไม่ตาย
อ้า
ลุย
ก็พวกพี่กันไง
อ่า
ไอ้พวกแก๊งแมม
แมม
โอ้ปาก
เด็ด จับเต โดน โดนได้ไง
ไอ้พวกแก๊งแมมหน้าโง่ ออกไปซะไม่ให้แกตายเข้าใจไหม
อ่า
ไปโดนลงโทษคุกเลยไอ้ทหารหน้าโง่
อ่าแมมเด็ด ทีมแหม่มแพ้ เจอทีมแหม่มรอบต่อไป
เออ
เงินมาหรือยัง เงินอยู่นี่
แม่มตาม
เหลือของที่ผมต้องการ
อืม
วงแหวนที่คุณต้องการอยู่นี่แล้ว
อุปาก แล้วก็แกงแหม่มไปแล้ว
เดี๋ยวแก๊งแหม่มจะมาล้างแค้น ฝากตัวรับใช้นาย
เอาพวกรับ ฝากตัวรับใช้แกงแหม่ม
เจ๊แหม่ม
<laughs> เจ๊แหม่ม วรุเขียสี
ที่วันที่สอง
อ้า
เล่นดีไหม
อามี
ทำตามแผนได้
อามี
อามี
โอ้ ย
งั้นก็ระวัง
เหนื่อยใช่ไหม
อาแหม่ม กองทัพแม่
ไอ้พวกแก๊งแหม่มน้องแม่เนี่ย ด้วยปืนนี้
แม่ ทำไมไม่เอาทอมสันวะ
เก็บแพ้แน่ เกมสิ่งยอดมีชีวิต
ฮ่าฮ่าฮ่าแหม่ม
เดท แกต้องเจอเกมสิ่งยอดมีชีวิต เข้าใจไหมพวก
ฮ่าฮ่าฮ่า
แก๊งแหม่ม
แหม่ม
เดท
เด เดตายเลยอวีแป้
โอเค Silent now
ฮ่าฮ่าฮ่าแหม่ม
เดท
เด
เดท ไม่คุยอะไรวะไอหัวหน้า แกไม่เคยช่วยฉัน เชื่อตา ข้าคือตัวเซตัวตานะเว้ย โอ้พี่เกมีเวอร์ โอ้ยอย่าด่ากันได้ไหม แล้วก็ยิงมันแม
แม่
ง
ม แม่แม่
ยิงแม่มเด็
แม่
ไปลงนรก
แม่ แม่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 
ของชาติเรานรกนะ
แม่ แม่
เอามา
แม่แม่แม่แมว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 
นี่คน
แมวแมวแม
โม
วแม
อุ้ยนี่ไง
ว แมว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 
พวกแกเราต้องโดนอุดปากไปเลย ห้าคนนะ ไปลงนรกเลย
แม่หยุดเดี๋ยวนี้เอาแค่มันคนเดียว
อ่า
เราไปหยุดไม่หยุด
โอ้ ไม่ค่อย
หยุด แกหยุด
โอ้ยอุปาก จริงๆเลยรู้ S A S L ดูสิว่ามีกี่คนอ่าห้าคนแล้วก็เป็นเรา
จานโด
ทานโดนแล้วก็เอาไปดู ไปลงนรกเลย อ๋อ ทหาร
แปด
เออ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 โอ้ยโจสเกย์ เออ
ฟังฟัง
อืม โอ้ย อ๋อเห็นแล้ว
แมม
เด็ด
แมมสไปแมม
เห็นแล้ว
แมม
จำ
แมม
โอ้ลมนี้มันไวเราไม่สามารถกระโดดได้ ตายเอื้อ
เกมนี้ไม่สามารถกระโดดได้
อือ นี่กระโดดนี่ แต่เราต้องหยุดมันอีก อืมเกมนี้ต้องใช้ทักษะแล้วก็สมองด้วยลืม เกมนี้ต้องใช้ทักษะ อือแบบนั้น
แมมด
ควายเอ้ยเมื่อกี้เราโดน
ู
ดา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  สกี้แล้วโอ้ยเราเจอคนขอทาน เราคว้างระเบิดใส่ดูดิ ไม่ใช่คนขอทานเปล่าเออคนขอทาน เดี๋ยว อืม โอ้ยว่าคนขอทานให้เรามาสู้ แย่แย่ ตื้อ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  ตื้อ เธอคือเธอ ไม่ใช่เด็กอื่นไม่ใช่เด็กอื่น สุดที่เจ
โอ้
เออเออ
ยิงแขน
เออ
โดน
เออปัก เขาจะมายืนสโมกกี้อืม ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้สโมกกี้บาว ถ้าเป็นสโมกกี้บาวมันต้องทำแบบนี้ก็รู้ แน่
แน่
วันนี้เขาจะนอนที่ไหนกันแน่ Fuck you ดีก็มา โอเคนะครับวันนี้ผมขอลาก่อน สวัสดีครับ
ทำไม